อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่ามีคนต่างชาติด้วยเขาอาจจะไม่เข้าใจ
ให้พี่อเล็กไหม
อ่ะ
เฮ้ยให้ไปหน่อยให้ไปหน่อย
Are you guys having fun?
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะนี่แหละนี่แหละ
บอกแล้ว
นี่แหละของจริง
นี่แหละ
เป็นไงฮะทุกคนพอยังฮะ ฮะ โอ้ยไม่ร้อนกันใช่ไหมฮะ แต่ว่าพวกผมร้อนนะ วันนี้เห็นทุกคนยิ้มก็ดีใจมากๆแล้วนะฮะก็ไม่ได้พวกเราก็ไม่ได้เจอทุกคนสักพักแล้วก็วันนี้ได้กลับมาเจอทุกคนก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆของพี่ๆศิลปินท่านอื่นด้วยนะครับ
สวัสดี
ก็พวกเราวง DICE ก็ฝากตัวอีกทีหนึ่งนะครับ
เฮ้ยมีต่างประเทศด้วยต้องฝากเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า yes พี่อเล็ก
ไปแล้วภาษาโยนเลย
ครับ
Oh, hello guys. We are DICE and we are a new T-pop group.
อ่า
So we would like to introduce ourselves. So, do you wanna introduce in English?
Yeah.
Yeah.
Yeah, we should try.
เอ้ยอันนี้คือ
We should try.
Can you can
Okay.
ตอบ
So my name is Alex Alexander Buckland. Yeah. I'm half Thai, half British.
อ่ะพี่เจต่อเลย
My name is Jay.
My name is ชีสยพล
My name is Jisang. My name is Maddoc.
Ah.
안녕하세요. 저는 브렘입니다.
Ah.
ชื่อเฟรมเอ้ยไม่ใช่ My name is Frame.
Yeah. สวัสดีครับไอมินครับ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษพี่มินครับ
안녕하세요.
เออ
Hello, I'm Otto.
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสองคนกันอีกสองคนเขาไปหลบอยู่ด้านหลัง
ไม่เป็นไร
ระหว่างนี้เราซาวเสียงกันไหม
ได้
อยากจะรู้ว่าตอนนี้ทุกคนแรงทุกคนเป็นยังไง ไหนๆก็มาคอนเสิร์ตทั้งที
อ่ะขึ้น
ขอ
ขอขอซาวเสียง
เอาซาวเสียง
ด้านไหนก่อนดี
ขอฝั่งซ้ายก่อนไหมขอฝั่งซ้าย
ไหนๆก็ สามร้อยหกสิบ แล้ว
อ่ะฝั่งซ้ายเหนื่อยหรือยัง
ด้านหลังด้วยนะฮะ
ฝั่งขวาล่ะครับเหนื่อยหรือยังอ่ะขอเสียงทั้งฮอหน่อย
เลิศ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 
แต่ว่าอย่าอย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะครับ เพราะว่าคืนนี้ยังอีกยาวไกลเลยยังมีพี่ศิลปินอีกหลายคนเลยที่จะมามอบความสุขให้กับคน
ใช่ครับ
ใช่
เมื่อกี้ลูกพี่บัสของเราก็ซัดก็ไปยกใหญ่เลย น่าจะมีหอบกันอยู่นะพอบัสเสร็จเมื่อกี้ เพราะว่ามีแต่เพลงที่สนุกแล้วก็เพลงบัสนี่ผมชอบมาก
เพลงไหนครับ เพลงไหนครับ
เพลงบัสไฟ คือทุกวันนี้ผมแทบจะแชร์ทุกวันเลยก็ฝากเพลงรุ่นพี่ผมด้วยนะ
แล้วก็ฝากเพลงพวกเราด้วยนะครับ
ไหม ก็ทนได้แค่ไหน
ไปปลาถูกได้เลยนะเนี่ย
ไปดูไป
ปลาส่ง
ใช่ครับแล้วก็ฝากซิงเกิลสองพวกเราด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
คือพี่รีบไง
พี่รีบ
อันนี้พูดไปยัง
เฮ้ยพูดไปแล้วนี่
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะสองคนก็ขึ้นมาแล้วขอแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษหน่อยเมื่อกี้เขา
เออเมื่อกี้เขามีแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษไป
อ่าอ่านี่ก่อนละกัน Hello Hello I'm Obo.
อ่ะ
Hi everyone.
เป็นสาววาย
I'm
ครับผมตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ Are you guys ready for the next song? Woo! Yeah ถ้างั้นไปเพลงต่อไปนะครับ รักติดไซเรน Let's go!